กะอุกะไอ้แง่ สวัสดี อยู่ไหนวะเฮ้ยกล่องแดง อ๋อตรงนี้มีกล่องแดง จำไม่เลยว่ามีกล่องแดง3 2 1สไนปึ้ง ฟามาสไอ้เชี่ยมาแล้ว เฮีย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 ลิงมา เฮียลิงมา ลิงมา ลิงมาโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย สัตว์ เลือดไหลเลยเย็ดเป็ด โห ยิงที่หัวยิงอยู่จ้า โล่ไม้สปาแนก คุ้มชิบหาย ไอเวน เขาเขตรังสี โอ้ เขาเขตรังสีด้วย โอ้ย อุ้ยไม่ผีมันถึกจังอ่ะ ยิงไม่ตายหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะถึกเกินไปแล้ว เฮ้ยมึงกันดาบได้ไง มึงถึกเกินมนุษย์มานานแล้วไอ้เหี้ย ตีพอขายเต็ม9 นัดโอ้โหขอบคุณมาก เราอยู่ตรงไหนของเขตรังสีแล้วเนี่ยจำตรงกลางอยู่แล้ว เตรียมปืนเลยดีกว่า ได้วัดแน่ ในเขตรังสีนี้จะมี special ซอมบี้พิเศษอยู่1ตัวนะ ซึ่งแม่งถึกมากเลยทีนี้ อยู่ไหนวะ ขึ้นที่สูงก่อน ต้องหา แล้วก็ต้องหาจุดยิงมันด้วย ในเวลาเดียวกัน ประเด็นคือมันอยู่ไหนวะ โอ้ ผีถึกขึ้น3เท่าเหรอ มันไม่ทุบอกอะจะหามันยังไงอะ เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วอยู่งั้นอยู่งั้น เอ้ย เยอะยังพวกมึงอะ วะ เจอละ วิ่งดิรอเหี้ยอะไรล่ะวิ่งดิ วิ่งดิครับ วิ่งดิครับรอเหี้ยอะไรล่ะครับ ตรงนี้นะโอเค ยิงครับ ยิงที่หัวนะตัวบอสรังสีเนี่ย ใช้ปืนที่แรงที่สุดยิงมันนะ รังสีนี้จะอยู่ประมาณ20นาทีนะ มีตัวเดียว เชี่ยโคตรถึก เรียบร้อย ดับอะไรหมวกเค FM 249โอ้โหโคตรคุ้มเลยไอ้เจ็ดเป็ด What the fuck man FM 249นี่ Armor Box รวม กัดแรงยังเพื่อน เวนเอ้ย โอเคโอเคให้หมวกเคมาอันนึง เรายังไม่ออกนะเผื่อเจออีกตัวหนึ่ง เห็นมันมี2ตัวมั้งหรือว่าตายแล้วก็เกิดอีกตัวหนึ่งอะ ตามเวลามัน รอฟังเสียงทุบอกอะ อยู่ให้คุ้มเวลา บอสตัวนี้ค่อนข้างหายาก ไอ้เหี้ยหน้ากากรังสีนี่แม่งรำคาญลูกตายิบหายเลย มันกลายเป็น first view อ่ะ มันไม่เหมือน third view มันมองยาก Level up stack 60เฮ้ย drop ด้วยเหรอวะ ฮะ ซอมบี้รังสี drop stack ด้วยเหรอ เอ้ยดีว่ะ พวกนี้ฟาร์มซอมบี้ในรังสีก็ดีเนี่ย เข้าไปในเขตรังสีแรงๆนะ เผื่อจะเจออีกตัวหนึ่ง เฮ้ย medic card อ๋อ โอเค เข้าใจละ ปกติผีมัน drop แต่ยานะเนี่ย อ๋อ ถ้าตีซอมบี้ในรังสีมีโอกาสได้แม็กด้วย ได้การ์ดด้วย โอ้ดีว่ะ เฮ้ย กระสุน shotgun อะไรวะน่ากระสุน shotgun นี้เพิ่งเคยได้เลย ไอ้เหี้ยลิงขาว เวน ตายไปซะ เกิดใส่ไม่ทันตั้งตัวไอเวน PKM Box อุ้ย ตกใจหมด อ่ะ เอารังสีหมดแล้ว เป็นหมวกได้ละ รังสีหมดแล้ว โอเค เข้าใจแล้ว มันอย่างนี้นี่เอง Toxic Green เหรอ